ชาวราศีพฤษภเนี่ยความรักตอนนี้ค่อนข้างโดดเด่นเดินดีมากนะครับค่อนข้างเดินเข้ามาอย่างสดใสเลยแหละครับคนโสดที่เป็นพ่อไม้แม่ไม้หรืออกหักรักคุดตุ๊ดเมินกันมาในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะชุนคุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบรักใหม่ กลับมาสดใสอีกครั้งโชคลาภสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมนี้นะฮะชาวราศีพฤษภครับโชคของคุณนั้นมาจากที่ไหนมาจากแดนไกลมาจากต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนเน้นว่าต้องมาจากต่างประเทศนะครับแล้วเลขจากต่างประเทศของชาวราศีพฤษภจะมายังไงดีล่ะ คุณไปดู Facebook ไปส่อง ไอ จี นะฮะเพื่อนๆของคุณหรือคนที่คุณรู้จักนะครับไม่ว่าจะเป็นศิลปินดาราหรือเพื่อนฝูงญาติพี่น้องใครที่ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนะครับลองไปแอบส่องๆดูหน่อยว่าช่วงนี้เขาโพสต์อะไรช่วงนี้มีอะไรน่าสนใจในสิ่งที่เขาโพสต์ที่เขาเล่าที่เขาเล่าออกมาเล่าเรื่องราวผ่าน Facebook ผ่านผ่าน ไอ จี ผ่าน ไลน์ ก็ได้นะครับเพื่อเอามาวิเคราะห์เป็นตัวเลขนั่นเองครับบางคนบอกว่าตอนนี้บ้านเลขที่ใหม่ขึ้นบ้านใหม่มีนู่นนี่นี่นั่นดังนั้นเลขงวดนี้สำหรับชาวราศีพฤษภอาจจะหายากหน่อยหรืออาจจะดูไม่ค่อยเข้าตามากนักนะครับแต่บอกได้เลยว่ามาจากญาติพี่น้องและคนที่อยู่แดนไกลแต่ถ้าใครมีเพื่อนอยู่ต่างประเทศแล้วเราก็ลอง inbox ลอง direct ไปหาหน่อยคุยกันหน่อยว่าบ้านเลขที่คุณที่เท่าไหร่นะอยู่ยังไงเบอร์โทรศัพท์อะไรเอามาเสี่ยงโชคได้ครับเพราะว่าชาวราศีพฤษภโชคลาภมาจากแดนไกลรวมไปถึงการออกไปซื้อลอตเตอรี่ซื้อหวยขอให้ออกไปซื้อในต่างจังหวัดต่างอำเภอต่างพื้นที่ก็จะได้โชคจากแดนไกลเพราะงวดนี้ยังคงมีโชคจากแดนไกลนั่นเองครับ สำหรับดวงชะตาสำหรับชาวราศีพฤษภในปักสุดท้ายของเดือนมกราคมในเดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้นะครับ ชาวราศีพฤษภเนี่ยความรักตอนนี้ค่อนข้างโดดเด่นเดินดีมากนะครับค่อนข้างเดินเข้ามาอย่างสดใสเลยแหละครับสิ่งที่วิตกกังวลความคิดความเครียดยังคงมีอยู่ครับช่วงนี้อาจจะมีเรื่องคิดไปเองกังวลในเรื่องของอนาคตกังวลในเรื่องของความไม่มั่นใจนะฮะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองนิดนึงนะครับบวกกับดาวเจ้าเรือนชะตาอยู่ในตำแหน่งที่ต้องให้คนรักมาเป็นผู้นำนะครับช่วงนี้อาจจะต้องฟังแฟนเยอะหน่อยหรืออาจจะต้องคอยปรึกษาคนรักคนใกล้ชิดคนในครอบครัวด้วยสำหรับคนโสดที่เป็นพ่อไม้แม่ไม้หรืออกหักรักคุดตุ๊ดเมินกันมาในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะชุนคุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบรักใหม่กลับมาสดใสอีกครั้งหรือถ้าเป็นหนุ่มโสดสาวโสดก็อาจจะมีพ่อไม้แม่ไม้เข้ามาหลงรักมาชอบแต่จำเอาไว้อย่างหนึ่งนะครับขออย่างเดียวว่าจะต้องเป็นโสดสนิทสิทธิ์ใส่หน้าไม่ใช่แบบทำเนียนๆมาแล้วบอกว่าไม่มีใครอันนี้อันตรายผิดศีลขึ้นมาแล้วชาวพฤษภก็จะเกิดปัญหาได้ง่ายๆนะครับส่วนไพ่พยากรณ์นั้นได้บอกเอาไว้ว่าดาวความรักไพ่ความรักค่อนข้างโดดเด่นนะฮะช่วงนี้คนรักคู่ครองนำเรื่องที่ดีมาให้วางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งงานการขอแต่งงานหรือเรื่องเกี่ยวกับภายในครอบครัวความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวกลับมาดีขึ้นกลับมารักกันมากยิ่งขึ้นดังนั้นช่วงนี้อิทธิพลภาพรวมของชาวราศีพฤษภได้ดิบได้ดีมาจากคู่ครองและคนรักดังนั้นก็ต้องให้เกียรติคนใกล้ชิดให้ ความรู้สึกดีๆกับคนใกล้ตัวไว้หน่อยแต่ถ้าใครโสดอยู่ไพ่ใบนี้บอกได้ชัดเจนเลยว่าหกในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์สละโสดจ้า อย่าลืมนะครับหากชอบคลิปนี้แล้วก็กด subscribe ติดตามไว้ด้วยนะครับกับช่องดวงเด็ดเด็ดดวงกับพี่หมอท๊อปและกดกระดิ่งติดเอาไว้นิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าอัปเดตดวงเมื่อไหร่อัปเดตโชคเมื่อไหร่คุณจะได้ติดตามและทันเหตุการณ์ทุกงวดทุกโชคสำหรับคุณครับกับดวงเด็ดเด็ดดวงและพี่หมอท๊อปครับ
ตัวต่อเงินต่อทองหลวงพ่อแถม วัดช้างแทงกระจาด จังหวัดเพชรบุรี ควรมีบูชาเก็บไว้เป็นสิริมงคล ค้าขายดีมีโชคลาภและต่อเงินต่อทองต่อของเข้าบ้าน จะไปติดต่องานสิ่งใดก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี สนใจสั่งไว้บูชาได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก ห้า